บรรยากาศการชั่งน้ำหนักตอนเช้าครับ ห้องชั่งเวทีมวยราชดำเนินครับตอนนี้เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับ คู่เอกนะครับ สุรชัยเจอกับสันเพชรครับ เดี๋ยวสุรชัยขึ้นชั่งแล้วสุรชัยขึ้นชั่งแล้วนะครับ สุรชัยชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าครับผ่านสบายครับตามสไตล์นะครับมาคนเดียวเฟี้ยวคนเดียวสุรชัย ส.สมหมาย ตรงนี้ยืนประกบคู่กันครับ เดี๋ยวผมต้องคุยหน่อยนะยาวๆใหญ่ๆตรงนี้ยาวๆโยงๆตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวให้หน่อย
ครับผมเพชรนรินทร์นายแพทย์เดโชครับ
เพชรนรินทร์นะครับคงคุ้นชื่อกันดีแหละ ฟอร์มหลังเราเป็นไงบ้าง
ฟอร์มหลังแพ้เพชร อยู่
อยู่ที่ไหนแพ้ที่ไหน
อยู่ราชดำเนิน
ที่นี่นานหรือยัง
ครับ เดือนครึ่งครึ่งเดือน
ก็ก็ใช่ก็ไม่นานนะพอคุ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะครับอ่า น้ำหนักเป็นไงบ้างไฟนี้
ก็ทำได้
เท่าไหร่ครับชั่งได้ตอนเช้า
ทำในตอนเช้า
ลดกี่ปอนด์นะ
ลดอีกสองปอนด์
สองปอนด์อืมก็ประมาณโลนึงนะครับแล้วเป็นไงบ้างฟิตซ้อมไฟนี้เรารู้ตัวกี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนก็รู้ยาวๆแหละเนาะรายการนี้อ่าเคยเจอคู่ชกมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ได้ดูฟอร์มเขามาบ้างไหม
ไม่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนยังไงครับพอจะพอจะแบบเดาได้ไหมหรือว่า
น่าจะ ต่อยหมัดเตะขา
อืมนะเรายาวๆอย่างนี้เรามวยสไตล์ไหนเนี่ย
ถีบเตะ
มวยฝีมือนะครับฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ครับฝาก แฟนๆ อุบลเชียร์เพชรนรินทร์หน่อยครับ
ครับนะครับขอบคุณมากครับก็นี่ฮะ ยาวๆโยงๆตรงนี้ นะครับ น่าติดตามครับคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ
ดูเนื้อตัวเลย
นี่ก็อีกคู่หนึ่งครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากน้องชายโอเคมาดูครับอ่ามาดูฟังให้สนใจหน่อยแนะนำตัวเลยโอเคครับ
เพชรน้ำใจบอมงคลศรีครับ
นี่ทองแดงนี่น่าจะมาจากใต้นะ ใช่ไหม
ครับ
อ่ามาจากจังหวัดไหน
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์นะเก็บตัวอยู่ที่ไหนสุราษฎร์เลยป่ะ นี่เรามาชกล่าสุดที่นี่ไว้เดือนไหน หลังโควิดชกมั้งยัง
ครับต่อยสุราษฎร์
เอาตอนที่สุราษฎร์อย่างเดียวไม่ต้องชั่งเลยชั่งไหม
ช่างครับ
ชั่งอ๋อร้อยเท่าไหร่
ต่อยห้าสิบห้า
โอ้ปล่อยปล่อยก็อัดกันเลยนะไล่ทุบกันเลยร้อยห้าห้านี่เดี๋ยว อันนี้วันนี้ร้อยสิบเก้าต้องคุมไหม กี่กิโลได้ห้าหกโลนะเกิน
สามกิโล
ถึง สามกิโลก็ไม่เยอะนะแล้วปกติที่ชอบเวทต้องเวทอะไรเวทร้อยเท่าไหร่ประมาณนี้
ครับ
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบประมาณนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะ
ยี่สิบหกครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ของน้องน้ำหนักปล่อยปล่อย
ยี่ไอห้าสิบเจ็ดห้า
อ๋อก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าหน้าก็เอ่อเนื้อหนังมังสาไม่เยอะแต่กระดูกน่าจะเยอะนะล่าสุดเอ่อชกพิกัดเท่าไหร่ล่าสุดร้อยร้อยห้าห้านี่นะ
ครับ
ปล่อยที่สุราษฎร์นะนะอ๋อแต่
ต่อยห้าห้า
กี่ไฟต์แล้วหลังโควิดอุ่นเครื่องไว้ คือครั้งเดียว
สองสอง
สองร่างกายวันนี้เป็นไงบ้างเจอดาวรุ่งเนาะเขาดูมันหนานะ
พร้อมครับ
พร้อมนะไม่หมดนะ เออเก็บมากี่วันได้
เดือน
เกือบเดือนนะอ่ะฝ่าย เอฟ ซี หน่อยวันนี้แรงใต้เลย
สวัสดีครับ ว่างเลยเชียร์เลย ไว้ เชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนนะอ้าวชกโชว์หน่อยเพชรนำชัยนี่เพชรนำชัยครับโอเค
ครับ
ขอบคุณมากน้องใจครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามานี่เป็นคู่ที่สองครับ
ก็ น่าติดตามครับคู่นี้นะครับการกลับมาของเพชรนำชัยนะครับเจอกับมวยดาวรุ่งนะครับเพชรนำชัยอายุยี่สิบหกแล้วนะอายุยี่สิบหกแล้วนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะอ่าสำหรับ การชกในเมืองกรุงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ชกในเมืองกรุงบ่อยนะล่าสุดต่อยช่องเก้ามั้ง
เจ็ด เอฟเลยนะครับยี่สิบเก้าบาทครับมวย ดอท ที วี ก็ไปที่เซเว่นได้เลยครับ ไปซื้อแต่ล่วงหน้านะฮะทางเพจนี่เขาไลฟ์สดแค่สองคู่นะ YouTube นะที่เหลือคุณต้องเสียสตังค์นะครับ
นี่ครับ ศึกสอสมหมายครับวันนี้
คู่แรกวันนี้เจอกับเพชรนรินทร์ครับนี่เพชรนรินทร์ร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับนินมังกรร้อยยี่สิบหกปอนด์นี่ยังไม่ผ่านนะครับ คู่ที่สองนี่เจมส์บอลครับเพิ่งผ่านไปร้อยครับเจอกับเพชรนำชัยผ่านไปเรียบร้อยนี่เพิ่งผ่านไปสามคนนะฮะ ส่วนคู่ที่สามนี่เฮ้ยสุริชัยอยู่ไหนคุยยัง
ใช่ไปร้องเพลง อยู่ในห้อง
เอ่อ คู่ที่สามโทษนะพี่ คู่ที่สามนี่เป็นเพิงพระการนะฮะ เพิงพระการเนี่ยเหมือนไฟไหม้เลยเพิงพระการร้อยห้าปอนด์นะเพิงพระการในยูฟ่า
ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะนะครับ ไปเดินดูกันต่อครับ
ร้อยห้าปอนด์
จริงๆแล้วนะครับพวกคลิปสุรชงสุรชัยคู่องค์คู่เอกผมถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเป็นคลิปแยกก็ได้ครับอ่านี่ผมขอเดินดูบรรยากาศไปด้วยกันครับสำหรับใครที่ชอบสายชิลสายบรรยากาศนะครับ อืม นี่ นี่ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับอ่าทุกยอดไลค์ทุกยอดติดตามนะครับก็จะทำให้มีคนเห็นคลิปเราเยอะขึ้นนะครับทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นนะครับ ทุกคนที่กดไลค์นะครับกดติดตามเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับผมบอกเลยเป็นคนกลุ่มแรกๆที่มาสนับสนุนกันนะครับขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับถ้ามีโอกาสผมจะบวชให้แล้วกันทดแทนพระคุณ <laughs> นะก็ว่าไปนะครับ นี่ก็คู่เอกครับ อ่า อ่าไปดูตรงนู้นครับ
นะ
อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปแยกเดี๋ยวไปดูคลิปแยกเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ประมาณคู่เอกผมถ่ายไว้แล้วคู่เอกผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเจอกัน